สวัสดีครับผม ได้หยังกินข้าวเที่ยงกันเนาะครับ มากินเส้นหมี่นำกันบะหมี่นำกันครับ มาเด้อมาเด้อ บะหมี่ใส่ไข่ ไข่สามหน่วยเพิ่นเด้อครับ กินกับบักถั่วแล้วก็จะกินกล้วยกับส้มต่อครับ เห็นลูกพากินก็เลยกินนำครับนี่ แซ่บอยู่ กินกับบักถั่ว ฝนลงเม็ดครับทางนอก หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าฝนรินนะครับ เอา ห่วย มันขีบบ่ขึ้นบัดนี้ ขีบไข่บ่เป็น เออ เอา บ่มีคนเห็นนะครับ ตะเกียบมันคีบบ่ขึ้น ไข่ต้ม มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินในเฮือนคือเก่าแล้วเด้อครับเด้อ ข้างนอกฝนมันลงเม็ดครับว่าสิไปกินอยู่หลังสวนก็ไปบ่ได้ ต้มมาฮ้อนๆ เลยครับ น้ำเพิ่นจะเป็นออกสีแดงๆ เลยเด้ครับเนาะ น้ำ ซุมื้อนี้มาม่าห่อหนึ่งแพงกว่าข้าวเด้อครับเด้อ เส้นหมี่นี่ พากันได้หยังกินข้าวเที่ยงเนาะครับ ฝนลงเม็ดปรอยๆ ต้มเส้นฮ้อนๆ มาม่า เหี่ยแตกเหี่ยแตน ส่วงวะ ส่วงวะครับ โอ้ย แซ่บหลาย เฮ้ย มันแซ่บอีหลี แข็งใส่เลยเด้อครับเนี่ย เห็นน้ำมันบ่เนี่ย ขออนุญาตนะครับเด้อ อย่าว่าสรวดจังซี่จังซั่นนะครับเนาะ มันเหลือบ่หลายนี่ ซ้อนกันตักยากล่ะ <laughs> ดื่ม เยี่ยม โอ้ แซ่บครับ แซ่บ เห็นลูกชายกินครับ ตะกี้บ่กินเนี่ย กินตั้งแต่ของไทยธรรมดานะครับ โดยมือมันเส้นหนาๆ ก้อนกลมๆ แพ็คหนึ่ง ห่อหนึ่ง 17 18 บาทครับ อันนี้ต้มสองห่อครับ จังซี่เลย ไข่อีกสามหน่วย ครับผม ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยสำหรับการที่บ่สุภาพนะครับ อาจจะมีคำเว้าคำจาที่บ่สุภาพ หรือการยกซดนะครับผม มันเป็นเทคนิค เป็นเท็กเจอร์ เป็นในการทำคลิปครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้นายปรีชานี่คือเก่านะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ